สวัสดีค่ะ วันนี้ JOBBKK จะมาอัปเดตงานด่วนในช่วงวิกฤตขาดแรงงานค่ะ เป็นสายงานการตลาดจาก 10 บริษัทชั้นนำในพื้นที่กรุงเทพ รายได้เริ่มที่ 15,000 ถึง 60,000 บาทเลย ใครที่สนใจงานด้านการตลาดต้องสมัครด่วนเลยนะคะ จะมีตำแหน่งอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ 1. บริษัทกิบไทยจำกัดและบริษัทในเครือ รับสมัคร Product Marketing Executive ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตห้วยขวาง รายได้ 15,000 ถึง 30,000 บาท วุฒิป.ตรี 2. ไวส แอนด์ ริช จำกัด รับสมัครผู้ช่วยฝ่ายการตลาดภายในประเทศ ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางเขน รายได้ 17,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิป.ตรีถึงป.โทค่ะ 3. บริษัทโตโยต้าบัสจำกัด รับสมัคร Online Communication Officer ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตจตุจักร รายได้ 18,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิป.ตรี 4. บริษัท ยูอินโฟ จำกัด รับสมัคร Sales Executive ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตวังทองหลาง หรือเขตสวนหลวง รายได้ 18,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิปวส ถึงป.ตรี 5. บริษัท โอเพ่นดูเรียนจำกัด รับสมัคร content creator ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตลาดพร้าว รายได้ 17,000 ถึง 20,000 บาท วุฒิป.ตรีค่ะ 6. บริษัท SME Shipping จำกัด รับสมัคร Digital Marketing Specialist ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตปทุมวัน รายได้ 50,000 ถึง 60,000 บาท วุฒิป.ตรีถึงป.โท ประสบการณ์ 5 ปีขึ้นไปค่ะ 7. บริษัทเด็กเข้ามาจำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่การตลาด ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตวัฒนา รายได้ 20,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิป.ตรี 8. บริษัทแคสเทคอินเตอร์เทรดจำกัด รับสมัคร Digital Sales and Marketing ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตสาทร รายได้ 22,000 ถึง 25,000 บาท วุฒิป.ตรี 9. บริษัทซีเมทโปรดักต์ 1994 จำกัด รับสมัคร Marketing Officer ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตดอนเมือง รายได้ 20,000 ถึง 35,000 บาท วุฒิป.ตรี และ 10 บริษัทสินธรณี Property จำกัด รับสมัคร Marketing Communication ปฏิบัติงานกรุงเทพเขตบางแค รายได้ 30,000 ถึง 45,000 บาท วุฒิป.ตรีค่ะ ทุกท่านสามารถดูประกาศงานเพิ่มเติม และสมัครงานออนไลน์ได้ ตามลิงก์ที่แนบอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเรซูเม่สมัครงาน สามารถสมัครกับ JOBBKK ได้ ตามลิงก์ที่แนบด้านล่างเช่นกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการงานด่วน พร้อมสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที อย่าลืมกดปุ่มต้องการงานด่วนในหน้าเรซูเม่ที่คุณสมัครกับ JOBBKK ด้วยนะคะ เพราะหลังจากกดปุ่มนี้แล้ว เรซูเม่ของคุณจะมีสถานะต้องการงานด่วน ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการเห็นถึงความพร้อมในการสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที ช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณได้งานเร็วขึ้น เพราะจากสถิติแล้ว ผู้ประกอบการมีความต้องการผู้สมัครที่พร้อมสัมภาษณ์และพร้อมเริ่มงานได้ทันที สูงถึง95%เลยทีเดียวค่ะ แต่สถานะต้องการงานด่วนจะมีอายุ 7 วันเท่านั้น คุณสามารถกลับมากดสถานะต้องการงานด่วนได้อีกครั้ง หลังจากหมดอายุนะคะ สามารถติดตามอัปเดตงานด่วนในช่วงวิกฤตขาดแรงงาน ได้ทาง YouTube Channel jobbkk.com และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ หรือถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ทาง Facebook Fanpage jobbkk.com และที่สำคัญอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ